A Story of Hitler ตอนเข้าสู่พรรคนาซีและกบฏโรงเบียร์
Sein Sowjetzeichen soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen!
พรรคนาซีหรือชื่อเต็มๆที่แปลเป็นภาษาไทยก็คือพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมเยอรมัน ถูกจัดตั้งขึ้นในปี 1920 และสูญสิ้นอำนาจในปี 1945 พรรคนาซีเกิดขึ้นมาจากชาวเยอรมันที่เป็นนักชาติสังคมนิยมผู้เหยียดเชื้อชาติและกองกำลังกึ่งทหารที่มีแนวคิดเป็นประชานิยม ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ได้รวมตัวกันก่อตั้งเป็นพรรคการเมืองที่มีกองกำลังทหารเป็นของตัวเองพวกเขาต่อสู้กับการกำเริบเสบสารของพวกคอมมิวนิสต์ในเยอรมนีช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในช่วงแรกๆของการริเริ่มก่อตั้งนั้นกลยุทธ์ทางการเมืองของพรรคนาซีได้มุ่งไปที่การต่อต้านธุรกิจขนาดใหญ่ในประเทศต่อต้านชนชั้นกลางและใช้วาทศิลป์พูดต่อต้านระบอบทุนนิยม ซึ่งในภายหลังนั้นกลยุทธ์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดก็ได้ถูกมองข้ามไป พรรคนาซีได้ใช้การต่อต้านชาวยิวและการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นกลยุทธ์หลักในเวลาต่อมานาซีพยายามที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวเจอร์เมนิกหรือชาวอารยันที่เป็นชนชั้นชาติปกครองผ่านทางความบริสุทธิ์ทางเชื้อชาติโดยเชื่อว่าชาวอารยันนั้นมีความเหนือกว่าชาวเยอรมันธรรมดาและชนชาติยุโรปทั่วๆไป ถือเป็นชนชั้นที่อยู่ในจุดสูงสุดในลำดับชั้นทางเชื้อชาติและนอกจากสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวอารยันแล้วนาซีก็ได้พยายามกำจัดชาวยิวชาวโรมานีชาวโปและชาวสลาฟอื่นๆรวมไปถึงผู้ที่มีความพิการทั้งด้านร่างกายและจิตใจระงับสิทธิและแบ่งแยกพวกรักร่วมเพศและสุดท้ายก็คือฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง วิธีการกำจัดนั้นก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมาจบลงที่การฆ่าทิ้งการประหัตประหารได้มาถึงจุดสูงสุดเมื่อประเทศเยอรมันที่ถูกปกครองโดยนาซีกำหนดแนวทางที่เรียกว่ามาตรการสุดท้าย นาซีได้สร้างระบบอุตสาหกรรมของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งมันก็สามารถสังหารคนยิวไปได้กว่า6ล้านคน และนอกจากนี้ก็มีเหยื่อเป้าหมายอื่นๆอีกนับล้านคนพรรคนาซีนั้นดำรงอยู่ในประเทศเยอรมันได้สัก25ปีและสุดท้ายก็มาถึงจุดสิ้นสุด ปี 1945 นาซีเยอรมันพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง พรรคนาซีกลายเป็นพรรคการเมืองที่ผิดกฎหมายในเยอรมันและในเวลาต่อมาก็สูญสลายหายไปตามกาลเวลา หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบลงและเยอรมันกลายเป็นประเทศผู้แพ้สงคราม สิบโทอดอล์ฟ ฮิตเลอร์กลับมาที่มิวนิกเยอรมันปี 1919 ซึ่งในช่วงนั้นพวกคอมมิวนิสต์ก็เริ่มที่จะกำเริบและพยายามที่จะปกครองบ้านเมืองนะครับแต่ว่าก็ได้มีกองกำลังทหารอาสาบางกลุ่มที่พยายามตามล้างและก็กำจัดพวกเขาด้วยเช่นกัน สิบโทฮิตเลอร์นั้นกลับมาในแบบที่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตดีมันช่างเคว้งคว้างเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรและดำรงชีวิตต่อไปยังไงในประเทศนี้ดังนั้นแล้วเขาจึงพยายามที่จะอยู่ในกองทัพให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำงานให้กับกองทัพอะไรก็ได้ที่ทำให้เขายังคงเป็นทหารอยู่ต่อไป เดือนกรกฎาคมปี 1919 3 เดือนหลังจากกลับมา สิบโทฮิตเลอร์ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่การข่าวให้กับกองทัพทำหน้าที่แทรกซึมตามพรรคการเมืองเล็กๆภายในเมืองและส่งข่าวกลับมาว่ากลุ่มคนพวกนี้คิดจะทำอะไรมันมีความรุนแรงต่อประชาชนและบ้านเมืองหรือไม่ซึ่งในช่วงเวลานั้นมิวนิกเนี่ยก็เป็นเมืองที่มีพรรคการเมืองเล็กๆที่เริ่มก่อตั้งกันมากมายเหลือเกิน การส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแทรกซึมเฝ้าจับตาดูก็เป็นอะไรที่ดีอยู่ไม่น้อยนะครับ สิบโทฮิตเลอร์ได้รับมอบหมายให้ไปแทรกซึมอยู่ในพรรคการเมืองเล็กๆพรรคหนึ่งที่มีชื่อว่าพรรคกรรมกรเยอรมัน ซึ่งพวกเขาก็มีกันแค่ไม่กี่สิบคนเท่านั้นเองนะครับพวกเขาเนี่ยมักจะมารวมตัวกันและปราศัยอุดมการณ์ของพรรคที่โรงเบียร์แห่งหนึ่งซึ่งอุดมการณ์ของพวกเขานั้นมันก็โคตรจะสุดโต่งกันเลยทีเดียว พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่เป็นชาตินิยมเยอรมันเป็นลัทธิต่อต้านทุนนิยมลัทธิต่อต้านคอมมิวนิสต์และสุดท้ายก็ลัทธิต่อต้านคนยิว ดูไปแล้วนะครับกลุ่มคนพวกนี้ก็เป็นแค่คนที่มีความคิดเห็นในแบบเดียวกันพวกเขารวมตัวกันและพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดเท่านั้นเองมันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเลยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะกลับไปที่กรมทหารและเขียนรายงานส่งผู้บังคับบัญชาไปแต่ทว่าสิบโทฮิตเลอร์นั้นเขาแตกต่างออกไปอุดมการณ์ของพรรคการเมืองเล็กๆนี้ทำไมมันถึงได้ถูกใจเขาเหลือเกินโดยเฉพาะการต่อต้านคนยิว 12 กันยายน ปี 1919 หลังจากมาทำงานแทรกซึมอยู่เป็นเวลา 2 เดือน อันโทน เดรกซ์เลอร์ผู้ก่อตั้งพรรคก็ได้เชิญชวนฮิตเลอร์เข้าร่วมและขึ้นพูดปราศรัยในโรงเบียร์ ซึ่งในเวลาต่อมานั้นฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้เข้าร่วมและก็เป็นสมาชิกพรรคคนที่ 55 นะครับ หลังจากนั้น 5 เดือนต่อมา มีนาคมปี 1920 ฮิตเลอร์ก็ได้ปลดประจำการทหารเขาเนี่ยมาทำงานให้กับพรรคกรรมกรเยอรมันอย่างเต็มตัวและก็เริ่มขึ้นพูดปราศัยต่อผู้ฟังได้ เริ่มจากจำนวนน้อยๆไปจนถึงผู้ฟังที่เริ่มมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยลีลาการพูดถ้อยคำปราศัยและสุนทรพจน์อันเร่าร้อนและดุเดือดทำให้ฮิตเลอร์เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขาปราศัยโจมตีสนธิสัญญาแวร์ซายน์นักการเมืองคู่แข่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกคอมมิวนิสต์และคนยิว และในช่วงเวลานี้ฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้ที่ปรึกษามาคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นคนแรกๆที่เริ่มก่อตั้งพรรคมาเลย เขาเนี่ยมีชื่อว่าดีทริช แอคคาร์ดซึ่งดีทริช แอคคาร์ดนั้นเขาเป็นคนที่มี connection เยอะนะครับ เขาเนี่ยรู้จักกับบุคคลชั้นสูงในมิวนิกอย่างกว้างขวาง ซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ได้แนะนำคนเหล่านี้ให้ได้รู้จักกับฮิตเลอร์ และด้วยความที่ฮิตเลอร์นั้นพูดปลุกใจคนเก่งฉะฉานรวมไปถึงการโน้มน้าวให้มาสนับสนุนพรรค การพบกันเพียงไม่กี่ครั้งของคนเหล่านี้กับฮิตเลอร์ก็ทำให้ในเวลาต่อมาพวกชนชั้นสูงก็เริ่มที่จะชื่นชอบ และพวกเขาก็ให้เงินสนับสนุนพรรคแก่ฮิตเลอร์ และนอกจากดีทริช แอคคาร์ดจะหาผู้สนับสนุนให้แล้ว เขายังได้แนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการแต่งตัวและธงประจำพรรคแก่ฮิตเลอร์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความน่าดึงดูดและเอกลักษณ์ที่น่าจดจำ ซึ่งในเวลาต่อมานั้นการโกนหนวดออกทั้งสองข้างและเหลือไว้แค่ตรงปลายจมูกกับธงสวัสดิกะในวงกลมสีขาวบนพื้นหลังสีแดงก็ได้เกิดขึ้นมา พรรคกรรมกรเยอรมันได้เปลี่ยนชื่อใหม่โดยใช้ชื่อว่า
Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei.
แปลเป็นภาษาไทยก็คือพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมเยอรมัน หรือเรียกง่ายๆว่าพรรคนาซี การเข้ามาของฮิตเลอร์นั้นทำให้พรรคการเมืองเล็กๆที่ในตอนแรกมีไม่ถึง 60 คนด้วยซ้ำกลายมาเป็นพรรคใหญ่ที่มีสมาชิกกว่า 3,600 คน สุนทรพจน์โรงเบียร์ที่เผ็ดร้อนของเขาดึงดูดผู้ฟังได้เป็นจำนวนมาก เขาเริ่มช่ำชองในการใช้แก่นประชานิยมต่อผู้ฟังของเขา รวมทั้งการใช้แพะรับบาปที่ซึ่งสามารถใช้กล่าวโทษถึงความยากลำบากทางเศรษฐกิจของประเทศเยอรมันในขณะนั้นได้ และก็ใช้เวลาเพียงไม่นานวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1921 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคนาซีอย่างเป็นทางการ การเติบโตของพรรคนาซีของฮิตเลอร์นั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้เขามีผู้ติดตามอยู่เป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นรูดอล์ฟ เฮส แฮร์มันเกอริง และร้อยเอกจากกองทัพบกแอนส์โรม ซึ่งแอนส์โรมในช่วงเวลานั้นเขาเนี่ยก็ได้เป็นหัวหน้ากองกำลังกึ่งทหารของพรรคนาซีนะครับ ซึ่งกองกำลังนี้เนี่ยเรียกง่ายๆว่าหน่วย SA กล่าวคือร้อยเอกแอนส์โรมเขามีกองกำลังทหารเป็นของตัวเอง และก่อนหน้านี้เขาก็เรียกกองกำลังของตัวเองว่าเป็นทหารอาสา พวกเขาต่อสู้และกวาดล้างพวกคอมมิวนิสต์ที่พยายามที่จะยึดมิวนิก โดยในเวลาต่อมาเมื่อฮิตเลอร์ไปชวนมาให้เข้าร่วมกองทหารอาสาของร้อยเอกแอนส์โรมก็ได้เข้ามาอยู่ในพรรคนาซี และในเวลาต่อมาก็กลายเป็นหน่วย SA นั่นเอง หน้าที่ของพวกเขาคือคอยคุ้มกันความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกต่างๆให้แก่ฮิตเลอร์ รวมไปถึงการโจมตีคู่แข่งทางการเมืองอยู่บ่อยๆนั่นทำให้ในตอนนี้พรรคนาซีกลายเป็นพรรคที่มีกองกำลังทหารเป็นของตัวเองแล้ว และเมื่อมีกองกำลังทหารมีเงินทุน มีกำลังคน มีของมันก็ต้องอยากลอง ฮิตเลอร์คิดจะทำการใหญ่พรรคนาซีพยายามที่จะก่อรัฐประหารในรัฐบาลบาวาเรีย ซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็นแค่รัฐบาลบาวาเรียทำไมถึงไม่เป็นรัฐบาลของประเทศเยอรมันไปเลย คำตอบก็คือว่ารัฐบาวาเรียในช่วงนั้นมีรัฐบาลเป็นของตัวเอง และพวกเขาก็ขึ้นตรงต่อรัฐบาลเยอรมัน พูดง่ายๆก็คือเป็นรัฐบาลจังหวัดแล้วก็ขึ้นตรงต่อรัฐบาลของประเทศอะไรทำนองนี้นะครับพรรคนาซีในช่วงเวลานั้นมีศูนย์กลางอยู่ที่มิวนิกซึ่งมิวนิกก็เป็นเมืองหลวงของรัฐบาวาเรีย พรรคนาซีนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่และก็โด่งดังขนาดนั้นเมื่อเทียบกับระดับประเทศ ดังนั้นแล้วแผนของฮิตเลอร์ก็คือเขาจะเริ่มยึดอำนาจในรัฐที่ตัวเองอยู่ให้ได้ก่อน และจากนั้นก็ไปต่อที่รัฐบาลของประเทศ ฮิตเลอร์ได้ขอการสนับสนุนจากนายทหารยศพลเอกจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและก็นำกำลังหน่วย SA เข้ายึดและขัดขวางการประชุมของผู้ตรวจการรัฐกุสตาฟ วอนคาซึ่งผู้ตรวจการรัฐคนนี้ก็เปรียบเสมือนนายกรัฐมนตรีของรัฐบาวาเรียนั่นเองนะครับ ตำแหน่งผู้ตรวจการรัฐของเขาก็คือตำแหน่งรักษาการระหว่างรอใครก็ตามที่มีความเหมาะสมขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยอย่าลืมนะครับว่าในช่วงนี้คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเองประเทศเยอรมันทั้งประเทศกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟู รวมไปถึงรัฐบาวาเรียด้วยดังนั้นแล้วเรื่องที่จะหาใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย ฮิตเลอร์นั้นนำกำลังเข้าขัดขวางการประชุมนี้ได้สำเร็จเขาประกาศต่อผู้ที่เข้าร่วมการประชุมนี้กว่า 3,000 คนว่าการปฏิวัติแห่งชาติได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและขอการสนับสนุนจากผู้ตรวจการรัฐกุสตาฟ วอนคาเพื่อที่เขาจะได้อำนาจในรัฐบาวาเรียอย่างเบ็ดเสร็จกองกำลังของฮิตเลอร์นั้นประสบความสำเร็จในช่วงแรกในการยึดและขัดขวางการประชุม แต่อย่างไรก็ดีไม่มีกองทัพหรือตำรวจรัฐเข้าร่วมในกองกำลังของเขานะครับเรียกได้ว่าไม่มีกองกำลังไหนเข้ามาสนับสนุนเพิ่มมีแต่พรรคนาซีที่เป็นหัวเดียวกระเทียมลีบและเมื่อยึดและขัดขวางการประชุมได้แล้วในเช้าตรู่ของวันต่อมาฮิตเลอร์และผู้ติดตามก็ได้ออกเดินขบวนไปยังกระทรวงสงครามเพื่อที่จะล้มอำนาจรัฐบาลบาวาเรียให้สิ้นซากแต่ทว่าเมื่อไปถึงก็ถูกตำรวจรัฐเข้าสลายการชุมนุมและแตกพ่ายไปอย่างง่ายดาย ฮิตเลอร์นั้นได้รับบาดเจ็บจากการถูกตำรวจรัฐยิงและพยายามที่จะหลบหนีแต่ว่าเขาก็ถูกจับกุมในเวลาต่อมา ซึ่งเหตุการณ์ที่ฮิตเลอร์นำกำลังเข้ายึดรัฐบาลบาวาเรียนี้ก็ถูกเรียกว่ากบฏโรงเบียร์หรือกบฏฮิตเลอร์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของชายคนนี้ เรียกได้ว่ามาครบทุกรสชาติกันเลยทีเดียว ชีวิตของฮิตเลอร์นั้นได้ผ่านอะไรมามากมายเหลือเกิน เริ่มจากมีความขัดแย้งกับพ่อที่บ้านออกจากบ้านมาตามหาความฝันในเมืองใหญ่ ฝันสลายจนได้กลายเป็นคนไร้บ้านไปเป็นทหารและร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กลับมาจากสงครามก็ทำงานให้กับกองทัพ ผันตัวมาเป็นนักการเมืองและสุดท้ายก็เป็นกบฏถูกจับกุมและก็กลายเป็นนักโทษ ซึ่งเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมด2ตอนนี้มันก็ยังไม่หมดนะครับชีวิตของฮิตเลอร์นั้นมีอะไรให้เล่าอีกมากมายเหลือเกินโปรดติดตามตอนต่อไปในตอนที่3นะครับและก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมาบางคนเนี่ยก็ไม่อยากให้ผมเลิกทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องหนังยอดวิวมันน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับพี่อย่างน้อยก็มีผมคนนึงแหละที่ยังดูอยู่ อันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องขอยืนยันคำเดิมจริงๆนะครับว่าผมเนี่ยจะเลิกทำแล้ว คือมันใช้เวลานานมากแล้วมัน คือสปอยหนังแบบละเอียดนี่แม่งเหนื่อยจริงๆนะครับ <laughs> หลายๆคนก็คงจะไม่เข้าใจนะแต่ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ยังให้กำลังใจแล้วก็ฟังมาถึงตรงนี้ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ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 